สวัสดีครับ เห็น วันนี้บอก อัดคลิปไม่มีเสียงพูดนะครับ ก็จริงๆอันนั้นนะรีบอัดเนาะ แล้วก็ ก็เรียกว่าอะไรกำลังนั่งกินข้าวไปด้วยนะครับ ก็เลย เอ่อคิดว่าลองอัดแบบไม่มีเสียงพูดดูเนาะ ไม่รู้เป็นไง แต่ น่าจะเข้าใจไหม น่าจะเข้าใจเนาะ ทำเกราะนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นเสียงพูดเนาะ เดี๋ยวลองดูว่า มันได้อันที่มัน work ไหม นะครับ เอ่อ ไปที่ผลิตเนาะ ผลิตนะครับ แล้วก็ เกราะ เนาะ กด มันจะไม่เหลือ <laughs> มันจะไม่เหลือจะเล่นแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะทำให้ดูเนาะ หมดตัวแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หมดแล้วจริงๆ เอา อ่ะ กดมานะครับ ง่ายมาก ใส่เนี่ย ใส่ตามนี้นะครับ ถอดออกก็ได้นะ สมมติถ้าเปลี่ยนใจ อ่ะ ก็กดผลิตนะครับ ซึ่งภาพเกราะเนี่ย มันก็จะบอกว่าเราได้อะไรนะครับ เอ่อ มันก็จะมีชื่อคล้ายๆกันเนาะ เห็นไหมครับ เสื้อคลุมฟ้าใสนะครับ ป้องกันกาย หกร้อยสามสิบ แปดร้อยสี่สิบ ป้องกันกลนะครับ อันเนี้ยได้เท่ากันทุกคนนะครับ damage กลยุทธ์บวกสี่ อ่า คราวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีอันข้างล่าง เสื้อคลุมคริสตัลเลือดนะครับ สังเกตเนาะ มันจะอีกระดับหนึ่งอะ แต่วันนี้ผมแม่งเสือกย่อยเกราะคล่ำครวญไปแล้ว ลด damage กายนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ผมเล่นเน้นรู้ทันเนาะ แล้วก็ไม่ได้เล่นสายถึกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ลบ เอ่อ ย่อยแม่งไปแล้ว ก็ช่างแม่ง <laughs> นะครับ นิดๆหน่อยๆ อ่ะ เนาะ มันก็จะมี damage กลยุทธ์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าค่าป้องกันกายมันแตกต่างกันเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ในนี้ กลับมากดเลย อ่ะ เดี๋ยวใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เห็นมีคนทักมาเยอะมากนะครับ เลยแบบ อ่ะ มาพากให้ดูเนาะ เห็นว่าไม่ได้ยินเสียงแล้วจะเซ็งๆใช่ไหม เห็นท่าน Hello จูนมาทักใน YouTube นะครับ เอ่อ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็กดผลิต แล้วก็ลุ้น จั่วเหมิง อ่ะ มาดูจั่วเหมิง จั่วเหมิง อยู่ไหนวะ โจมตีกาย อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีกาย สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค คราวนี้แหละ แม่งกูได้ย่อยเกาะ ของเต็งฮองแล้ว เอ่อ โอเค โจมตีกาย สี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ไปปึก โจมตีกายแล้วนะครับ คราวนี้เราจะกดเลื่อนขั้น แต่วัสดุมันไม่มีนะครับ วัสดุเนี่ย มันก็ต้องไปย่อยอีก อีกอันนึงเนาะ โอ้โห ยังไง ไม่มีละ ไม่ ไม่เหลืออะไรละ บอกเลย ตัวเปล่าตัวเปลือยนะ ผลิตมันอีกทีนึงนะครับ เพื่อเอาไปถลุง เกาะเหล็กดัด เป็นไรวะ เกาะเหล็กดัด ความกล้าเติบโต ความกล้ามันก็คือ เอ ที เค นะครับ ผมก็มันดีไหม ไม่เอาอ่ะ ผมเอาเปอร์เซ็นต์อ่ะ งั้นก็ถลุง ถลุงมันเลยนะครับ กดมาที่นี่ หกร้อยสามสิบ แปดร้อยสี่สิบ มันเท่ากันเนาะ เท่ากันเปล่าวะ อ่ะ โอเค อยู่ก็อยู่ในเกรดเดียวกันนะครับ ก็เราก็ถลุง ถอดนะครับ กดถอด ได้รับ สิบสอง ไหมทองนะครับ ถอดแม่งเลย ปึก อ่ะ ได้ไหมทองมาละ สิบสอง อันนะครับ ผมทำวิธีนี้นะ ผมไม่รู้หาไหมทองยังไงอะ เดี๋ยวมาดูที่ประเทศสิ คือเหมือนคุ้นๆว่าประเทศมันหาไหมทองได้นะ เดี๋ยวดูคลัง ไม่รู้อะ ไม่ ไม่เคยซื้ออะ ล็อกยุทธภัณฑ์ เอฟเฟกต์ บัฟเสียงสะท้อนไว้ไม่เปลี่ยนคืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้เว้ย อ่ะ มาช่างมันนะครับ อ่า งั้นไปที่ลิโป้เนาะ คือ คือตัวแม่งเปลือยมากตอนนี้นะครับ บอกเลย อ่ะ กดเลื่อนขั้นนะครับ เห็นไหม ไหมทองเรามี สิบสอง อันแล้ว ทำไง มันจะมีมือซ้าย มือขวา เท้าซ้าย เท้าขวานะครับ กดเลือกภาพ ดังนั้นเราจะเอาโจมตีนะครับ โจมตีกายเราต้องเลือกอะไร มันจะมี damage กาย โจมตีกายนะครับ โจมตีกายก็คือ เอ่อ เห็นมีท่านลิซ่าทำไว้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ มีเครดิตลิซ่านะครับ โจมตีกาย ความแรงจากการตีธรรมดานะครับ damage กายใช้จาก skill ก็โจมตีกายก็คือตีธรรมดาเนาะ อ่ะ